สวยมากๆ สวัสดีครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่สวนลุมพินีตอนกลางคืนนะครับผมตอนนี้เวลา1 ทุ่มแล้วนะครับ บอกเลยว่าวันนี้ฝนตก แรงมากๆทุกคน นี่ครับผม ภาพบรรยากาศนะวันนี้พาทุกคนมาเดินชมภาพบรรยากาศรูมุมตึกนะครับผม นี่คือดุสิตเซ็นทรัลพาร์คนะครับผม สวยมากนะครับ นี่ครับขนาดฝนตกนะก็ยังมีผู้คนมา วิ่งมาเดินออกกำลังกายกันนะครับผม ยังสวยครับ ก็สำหรับ ห้างดุสิตเซ็นทรัลพาร์คนะครับผมก็เปิดเดือนหน้านะครับผมวันที่ 4 เดือนหน้านั่นเองนะครับ ภาพบรรยากาศ ฝนตกนะนี่ทุกคน ขนาดฝนตกนะครับผม ก็ยังมีผู้คนมา ออกกำลังกายครับ ภาพบรรยากาศบอกเลยว่าสวยมากนะครับผม ตอนกลางคืนย่านนี้ก็ถือว่าเป็นอีกย่านหนึ่งที่ สวยผมชอบเลยครับ เดี๋ยวผมจะเดินออกไป ตรงบริเวณแยก ศาลาแดงนะครับผม หลังจากที่แบบ ร้อนมาหลายวันนะครับผมอบอ้าวเลยทุกคน นะวันนี้ก็ฝนตก บรรยากาศดีมาก วันนี้คือวันที่ 15 นะครับผมคลิปก็อาจจะไปลงวันพรุ่งนี้นะครับผมวันที่ 16 นะ ไม่รู้ว่า ทางพี่ๆ FC อยู่นะครับผมฝนตกหรือเปล่านะ วันที่ 15 สำหรับกรุงเทพแล้วตกนะครับผม จุดนี้คือ ทางเข้าทางออก4นะครับผมก็ จะไปเชื่อมกับMRT นะครับผมประตู1นะครับผมทางออก1นั่นเองนะครับ นี่ครับผมมุมนี้ตอนกลางคืนนะ ยกให้เป็นมุมที่สวยมากๆเลยนะครับผมเพราะว่าจุดนี้มันจะเป็นแบบ ลานกว้างๆเลยทุกคนนะก็สามารถมาเดินชมวิวได้นะครับผม นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่แบบมาเดิน เหมือนแบบอารมณ์แบบถนนคนเดินนะทุกคนนะครับผมนี่ อนาคตนะก็น่าจะแบบ สวยอ่ะทุกคนมุมนี้นะครับผมว่านี่ดุสิตเซ็นทรัลพาร์คนะครับผม ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผม วันที่ 4 กันยายนนะครับผม ก็จะเปิดห้างอย่างเป็นทางการนะครับ ดูทุกคนกว้างนะ จุดนี้ก็จะเป็นโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะครับผม ว้าวบรรยากาศบอกเลยว่าเย็นเย็นมากทุกคนบรรยากาศดีนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปดู น้ำพุกันนะครับผม ตรงบริเวณแยกศาลาแดง เพราะทุกคนเพิ่งเห็นเนี่ยเขาตัดหญ้านะครับผมสวยเลย ไม่แน่ใจว่าเขามาปลูกป่ะหรือว่ายังไงนะเพิ่งสังเกตเห็นนะครับผมสวยมาก นี่ครับผมก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับผมสำหรับ หน้าจอ LED นะครับผมหน้าจอโฆษณานะ ของดุสิตเซ็นทรัลพาร์ค บรรยากาศ สวยมากๆ ฝนตก รถก็จะติดๆหน่อยนะครับผม สวยมากทุกคนมุมนี้ นี่คือมุมหน้าสวนลุมพินีเลยนะครับผม ก็จะมีน้ำพุทุกคน เขาเปิดทุกๆวันนะ แต่เสียดายเนาะถ้าน้ำพุแบบเป็นสีอ่ะสีสันเหมือนไอคอนสยามอ่ะ โอ้ทุกคนน่าจะสวยมากๆเลยแหละนะครับผม อนาคตไม่แน่นะอนาคตก็อาจจะมาติดตั้งไฟนะครับผม อาจจะทำน้ำพุใหม่นะ นี่ครับสวยมากๆ สวยจริงๆทุกคน เดี๋ยว รอดู ช็อตที่รถไฟฟ้า BTS แล่นผ่านนะครับผม สวยมาก โอเคครับผมก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ผมก็จะได้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ